สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม ROV หลังจากได้มีการอัปเดตระบบ ROV นะ โอเมก้าก็มีการ buff ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราเอามาลง rank แล้วเรามาดูกันว่า โอเมก้า buff แล้วเล่นแล้วจะเป็นยังไง เข้าเกมมาแล้ว อันนี้ก็เล่นกับน้องแปร่านะคะ น้องมีช่องด้วยไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแปร่าด้วยนะคะ นี่ก็มาเล่นกับน้องเขานะคะ มาแล้วน้องเขาเล่นคาเฟนี่นะ เราเล่นโอเมก้า จัดไป โอ้มาถึงแบบโอ้ยิง ยันป้อมเลยอะใจเย็นๆดิ ยังไม่มีของเลย โอ้โห ด่วนเนาะทางนู้นอะ รีบรีบจัด ไม่ต้องรีบจบเกมก็ได้นะใจเย็นๆโอ้โห ดูดิกระหน่ำกระหน่ำอย่างเดียวเลยเดี๋ยว เข้าไม่ได้ เราเข้าไม่ได้เลยนะเข้ายากมาก จะยืนให้ก็ยากอะเดี๋ยวแป๊บนึงต้องได้จังหวะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมใจเย็นๆอย่าเพิ่งบวกเพื่อนอย่าเพิ่งบวกกัน มาแล้วมาแล้ว โอ้โหนี่ก็มาเอาฟาร์ม ไม่ เราจะไม่ให้ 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 ได้ด้วย <laughs> นี่ ฝั่งนู้นอะไรดูรีบอะรีบมากต้นเกมก็รีบแล้วเนี่ย ดู ครั้งนี้มาแบบว่า มาสามตลอดเลยนะ เดี๋ยวจะหาจังหวะเข้าให้ดีๆนี่เขาเอามังกรเข้ามังกร นี่เขาเอามังกร มาเลยมาเลยแบงค์มาเลยพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วแบงค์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 เอามังกรได้ด้วย ยังมังกรได้ด้วยสวยสุด มาอีกนี่ก็ เอามังกรอีกรอบนึง น่าจะได้แหละ ยังไม่มีใครมาเลยเขาอยู่ฝั่งทางนู้นสงสัยเขาจะเอา dark อะ แลดูน่าจะเอา dark มากกว่าแล้วก็มังกรเลยชิวๆไม่มีใครมาขวาง ได้แน่นอนชัวร์ ไปเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน มาแล้ว ทางนี้ก็ตีป้อม ตีป้อมได้ไหม ได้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 นะได้นะได้ได้เอาป้อมไปเอาป้อมไปกันให้แล้วตีป้อมตีป้อมตีป้อม ถอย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 เข้ามาเยอะเข้ามาเยอะมาเยอะถอยถอยเอาอยู่เหรอไม่เข้ามาเยอะ ไม่ นะ ไปไปไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอุ้ย ขอตี dark ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ dark แล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วย ยื้อไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน dark ตายแล้ว กำลังไปกำลังจะไป
A red team tower has been destroyed.
โอเคไปเฮ้ยมีคนหลงป่ามีคนหลงป่าหนึ่งคน มาเร็วเร็วเพื่อนลุมเพื่อนมาลุมกัน มีคนหลงป่าจ้ายายด้วยโอเค มังกรมังกรโอ้โห เกมนี้เอามังกรกี่รอบก็ไม่รู้เลย เอามังกรหน่อยบ้า เดี๋ยว ฝั่งนั้นก็จะไปเอา dark อีกแหละ เขาจะไปเอา dark อีกแน่ เราก็เอามังกรแล้วกันนะ นี่ไงเอา dark อยู่นี่ไงเฮ้ยนาคอสอยู่คนเดียวนาคอสอยู่คนเดียว เราเอาปะ ไม่ไปไหนด้วยนาคอสรอกระโดดซวบแน่เลยนานไงเขามาแล้วเขามาแล้วเจอลิงซวบก่อน เย่ ลิงได้ dark ด้วย ไปไปโอ้ยแต่เรา ก็ตายสองตายสองเท่ากัน ไปไปมา เดี๋ยวเซฟให้นะ รอเปิดลิงมาเข้าเลยเข้าเลยแบงค์เข้าเลยเข้าเลยลิงอยู่เข้าเลยเข้าเลย จัดไปจัดไปได้ไหมได้ไหมนั่นน่ะ แบงค์ตามไปได้ไหมได้ไหม ได้ด้วย อะไรอุ้ยลุงเพื่อนเธอมาจะมีอยู่แล้วฉันจะหนีฉันจะหนีอย่าตามฉันมา แบงค์จัดเก็บ <laughs> จัดเก็บให้โอได้ด้วย โอ้ถ้าไม่มานะพี่ตายแน่ๆเลย เขา dark เขา dark แล้วเขา dark แล้วเพื่อน ได้ไหมได้ไหมเขาไปเปิดลิงเลยลิงลิงได้ dark อีกแล้ว <laughs> โอ้ยฝั่งนู้นเขาน่าจะหมั่นไส้เนาะลิงได้ dark สองรอบแล้วเนี่ย ยัง dark ได้เลิศ นั่นแหละมา ตีคลิปแล้ว เฮ้ยเขา จังหวะตอนเนี้ย เสียใจด้วยขอโทษพี่หมีด้วยนะที่เราตัดสินใจผิดน่ะที่ตีคลิปไม่เข้าไปช่วยพี่หมีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์เองเรามี dark เป็นเพื่อนเราไม่กลัว ตีป้อมเลยตีป้อมตีป้อมเย่ ชนะเลยโอ้แก้ตัวได้ <laughs> สกอร์ก็ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆยังไงที่ช่องก็ยังมีคลิปเกี่ยวกับ ROV อีกหลายคลิปเลยนะคะไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ